สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับ YEE พาไปนะครับพาทุกคนนะครับมาเที่ยวกันที่อุโมงค์ปิยมิตรเบตงตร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 งนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรานะครับจะพาทุกคนนะครับเข้าไปเยี่ยมชมนะครับอ่าข้างในนะครับ เราจะมาดูกันซะว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรให้เราชมนะครับ แล้วก็จะมีสถานที่อะไรบ้างที่ว่าอ่า สามารถที่ให้เราเนี่ยได้เก็บรูปสวยๆกันนะครับ เดี๋ยว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราทั้งสามคนนี้ แล้วก็ จะพาทุกคนนี้เข้าไปข้างในกันพร้อมๆกันเลยครับไป let's go เย้ ครับทุกคนครับ ด้านหลังของผมนะครับ ก็เป็นจุดชมวิวนะครับ เป็นจุดชมวิวนะครับ ที่ว่ามีให้ เลือกสามระดับนะครับ เราสามารถขึ้นไปนะครับนะครับ มันจะมีบันไดล้อมรอบขึ้นไปเพื่อดูวิวนะครับ ทุกคนครับ ถ้าเป็นช่วงเช้าประมาณห้าหกโมงเช้านะครับ เราจะเห็นหมอกนะครับ สวยมากเลยครับ ตรงนี้ครับ ก่อนที่เราจะไปอุโมงค์นะครับ เราก็ต้องผ่านในจุดนี้ครับ ก็สามารถที่ อ่าเราจะลงนะครับ แล้วก็มา อ่าถ่ายรูปนะครับเซลฟี่กันนะครับ เก็บภาพสวยๆบรรยากาศสวยๆนะครับ ตรงนี้ครับผม ครับก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่สวยมากนะครับ ครับผมทุกคนครับเราก็มาถึงปากทางจะเข้าไปเยี่ยมชมอุโมงค์นะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปนะครับ ก็จะมีจุดนะครับอ่าเพื่อป้องกันการเผยแพร่ของโควิด สิบเก้า นะครับ เราก็ต้อง ล้างมือนะครับ แล้วก็วัดอุณหภูมินะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปล้างมือก่อนนะครับทุกคน ครับทุกคนครับเดี๋ยวเราก็ต้องเดินนะครับตอนนี้เราเข้ามา ตามทางแล้วเราต้องเดินตามทางครับมันจะมีขั้นบันไดให้ครับเดินเรื่อยๆนะครับเหนื่อยแล้วก็พัก หายเหนื่อยแล้วก็เดินต่อ โอเคไปครับทุกคน ครับทุกคนครับเราก็มาถึงจุดอีกจุดจุดนะครับเป็นจุดเซลฟี่หรือจุดถ่ายรูปนั่นเองครับข้างหลังผมเนี่ยก็เป็นรูปเสือเนี่ยรูปปั้นเสือเขาว่ากันว่านะครับอาจจะมีเสือตัวเป็นๆก็ได้นะครับก็เลยทำเป็นรูปปั้นขึ้นมานะครับ ไม่ใช่ตอนนี้นะสมัยก่อนทุกคนนี่ครับ ขึ้นไป สามารถเก็บภาพบรรยากาศได้นะครับไปครับผมเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันต่อนะครับเพราะว่ายังเหลืออีกหลายขั้นนะครับทุกคนต้องใช้แรงอีกเยอะไป let's go ครับทุกคนครับตอนนี้นะครับYEE พาไปนะครับก็ได้มาอยู่ทางปาก ปากทางเข้าทางปากเข้าปากทางเข้านะครับปากทางเข้าอุโมงค์ อ่าเปลี่ยนไม่ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันพร้อมๆกันเลยครับว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับไปครับทุกคน let's go เท่มากเลยทุกคน นี่ติดแล้วผมทุกคน แสดงว่าผมโตเตี้ยใช่ไหมทุกคน ทุกคนครับบรรยากาศข้างในนี้ก็รู้สึกว่าเย็นมากนะครับทุกคน อ่าต่างกับ อ่าที่ได้แล้วมานะครับตอนที่เขาบุกเบิกแรกๆนะครับทุกคนก็จะเป็นแค่ดินนะครับก็ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ฉาบปูนแบบนี้นะครับจะเป็นดิน ดินดินดินที่ว่าดินดินแข็งนะครับทุกคนแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นบางที่นะครับที่ว่าดินไม่แข็งแรงก็อาจถล่มได้นะครับแต่แล้วนะครับพอปัจจุบันนี้เขาก็เนี่ยเริ่มเริ่มฉาบให้มันเป็นรูปเป็นร่างให้สวยงามนะครับซึ่งจะทำให้หลายๆคนเนี่ยเข้ามาแล้วดูไม่น่ากลัวนะทุกคนไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปต่อ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปทางนี้ครับไปต้นไปดูต้นไม้พันปีทุกคน นะครับทุกคนทุกคนครับอ่าพอเราเข้ามานะครับเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าให้เราเนี่ยนะครับทุกคนอ่าเดินตามที่มีแสงไฟนะครับทุกคนมันจะมีหลายช่องมากนะครับมีหลายรูหลายช่องมากแต่ละช่องเนี่ยมันจะมีไฟนะครับให้เราเนี่ยเดินตามแสงไฟนะครับแล้วก็เขาบอกว่านะครับทุกคนไอ้ช่องที่ไหนที่ว่ามันไม่มีไฟนะครับรูไหนที่มันไม่มีแสงไฟเนี่ยห้ามเข้าเด็ดขาดเราอาจจะหลงไปได้นะทุกคนไปครับทุกคน ผมกำลังพักเหนื่อยไม่ใช่อะไรหรอกทุกคน <laughs> หิ่งห้อยเลยทุกคนไปครับ let's go ไปต่อ นี่ครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับต้นไม้ปีพันเอ้ยไม่ใช่ต้นไม้พันปีทุกคนไปครับทางนี้ครับทุกคน ครับทุกคนครับตอนนี้นะครับYEE พาไปนะครับก็ได้มาอยู่ที่อ่า ต้นไม้พันปีนะครับซึ่งอยู่ด้านหลังด้านหลังของผมนั่นเองนะครับเราจะเห็นได้ว่า อ่าตั้งแต่ รากนะครับจนถึง ยอดนะครับสูงมากนะครับทุกคนก็ ถ้าใช้คนนะครับล้อมรอบนี่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนนะครับล้อมรอบถึงจะ ล้อมรอบหมดนะครับเพราะว่าเป็นต้นไม้พันปีนะครับใหญ่มากทุกคนนะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ทุกคนอ่าเราจะมานั่งเซลฟี่หรือมานั่งถ่ายรูปกันนะครับทุกคน ครับทุกคน เดี๋ยวเราไป ยังจุดอื่นต่อทุกคนไป ครับทุกคนครับบรรยากาศนะครับล้อมรอบด้านนะครับล้อมรอบด้วยป่า ป่าเขาภูมิลำเนาป่าเขานะครับก็ร่มรื่นสดชื่นนะครับได้ยินเสียงนกเสียงกานะครับได้ยินเสียงน้ำตกนะครับมีก้อนหินอะไร คือธรรมชาติอย่างแรงเลยนะครับทุกคน ครับเดี๋ยวเรา ไปข้างนอกนะครับออกมา
โชว์ก้อนหินเลย
ทางนอก ครับทุกคนครับอ่ามีมีมีมันมีอีกหลายจุดหลายพื้นที่นะครับแต่ว่า ด้วยด้วยระยะเวลานะครับอันสั้นแหละนะครับเพราะว่าผมมานี่ก็คือสายแล้วครับเดี๋ยวก็ผมจะไปทำธุระอย่างอื่นต่อนะครับ ครับทุกคนครับตอนนี้นะครับเราก็ได้ออกมาจาก อุโมงค์ปิยมิตรแล้วนะครับก็เราก็มายังที่ร้านจำหน่ายสินค้านะครับก็จะมีสินค้าจำหน่ายมากมายนะครับผมฝั่งนู้นก็จะมีนะครับแต่ว่าวันนี้เป็นวันตรุษจีนนะครับก็เขาทำได้ทำการปิดนะครับก็มีเปิดบางร้านนะครับเป็นพวกของฝากนะครับของอุโมงค์ปิยมิตรเบตงนั่นเองนะครับผมฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกพวกสมุนไพรต่างๆนานานะครับเพราะว่า อุโมงค์ปิยมิตรเนี่ยขึ้นชื่อด้วยกับสมุนไพรนะครับต่างๆนานานะครับ เดี๋ยวเราจะมานั่งพักเบรกกินน้ำกินท่ากันนะครับทุกคนเพราะว่าเหนื่อยล้ากันมากๆครับข้างใน <laughs> มีตั้งบันไดมีทั้งเข่ามีทั้งควนมีครบทุกอย่างนะครับเดี๋ยวเรามานั่งกินน้ำกินท่ากันครับทุกคนมาครับผม ครับทุกคนครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนะครับเป็นร้านค้าสหกรณ์ของอุโมงค์ปิยมิตรเบตงครับเราจะไปดูข้างในว่ามีอะไรจำหน่ายบ้างครับผมไปครับ let's go ตามมามามาตามมาตามมา
ศิลปะเลยครับ
นี่ครับผม นะครับก็จะมีของให้เราเลือกช็อปมากมายนะครับ อ่าไม่ว่าจะเป็นพวกชาโคงชาเขียวชามะลินะครับผมอ่ามาหงมาม่านะครับของไหว้เจ้าต่างๆนานานะครับของนวดอะไรก็มีนะครับทุกอย่างนะครับ ครับฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะครับ นี่กระเป๋าสวยๆนะครับ ก็ราคาก็โอเคนะครับไม่แพงมากมายนะครับเป็นราคานักท่องเที่ยวนะครับทุกคน นะครับ มีรองเท้านะครับทุกคน มีลูกหมีด้วยทุกคน นี่ครับมีลูกหมีมีตุ๊กตาด้วยทุกคน นะครับ มีพวกแหวนกำไลสร้อยคอนะครับเยอะแยะมากมายทุกคน นี่ครับ มีหมวกด้วยทุกคน หมวก ซูเปอร์แมน มิกกี้เมาส์ทุกคน ครับ ก็เหมาะสำหรับถ้าว่าใครที่มีลูกมีหลานนะครับสามารถมาจับจ่ายใช้สอยได้นะครับมาเลือกซื้อได้เพราะมีของเด็กๆก็เยอะเหมือนกันนะครับของวัยรุ่นก็มีนะครับทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นพูม่านะครับอาดิดาสนะครับทุกคน มีหมดครับนี่ครับทุกคนสไปเดอร์แมน นี่ทุกคนกระเป๋านะครับทุกอย่างนี้นะครับก็เป็นอ่า เป็นของฝากนะครับของร้านสหกรณ์ของอุโมงค์ปิยมิตรเบตงนะครับ ครับทุกคนครับ ครับทุกคนครับนี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับเป็นอีกแหล่งที่หนึ่งนะครับที่ สามารถมานั่งเซลฟี่นะครับมาเก็บภาพรูปสวยๆนะครับเป็นลานสวนหย่อมของอุโมงค์ปิยมิตรเบตงนะครับผม นี่ครับรอบๆเลยครับ เราสามารถเลือกมุมได้เลยว่าเราจะจะถ่ายรูปมุมไหนนะครับทุกคน โอเคครับทุกคน ครับทุกคนครับตอนนี้นะครับYEE พาไปนะครับแล้วก็ทีมงานทั้งหมดนะครับก็ได้ขึ้นมาจากปากอุโมงค์อ่าเปมิตรเบตง นะครับ ซึ่งใน อ่าอุโมงค์นะครับก็จะบอกได้ว่าสุดยอดมากๆเลยครับมีทั้งเขานะครับมีทั้งบันไดชันนะครับบันไดลงนะครับแล้วก็มีทั้ง อ่าสิ่งแวดล้อมที่ว่าดีมากนะครับบรรยากาศก็โอเคร่มรื่นมากนะครับ มีน้ำตกนะครับมีครบทุกอย่างนะครับและที่สำคัญนะครับมีต้นไม้ใหญ่นะครับเป็นต้นไม้พันปีนะครับซึ่งเราไปถ่ายรูปจุดนั้นนะสวยมากเลยทุกคนครับ ครับหลังจากที่ว่าเรานะครับขึ้นมาครับเราก็ได้มา อ่ามานั่งอยู่จุดนี้นะครับเป็น สถานที่จำหน่ายอาหารนะครับหรือว่าน้ำดื่มนะครับ แล้วก็มีสถานที่จำหน่าย ผลิตภัณฑ์ของเครื่องใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นของฝากนะครับกระเป๋าเสื้อผงเสื้อผ้านะครับ ขนมนมเนยนะครับไม่ว่าจะเป็นยาสมุนไพรอะไรก็มีครับทุกคนนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับทุกคน YEE พาไปก็ได้พาทีมงานนะครับออกมาทำคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับยังอุโมงค์ปีเบตงนะครับ ก็พอหอมปากหอมคอนะทุกคน ก็อยากจะฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับทุกคน กด subscribe ใต้ล่างไว้ได้เลยนะครับทุกคนแล้วก็จะพบพวกเราตลอดนะครับไม่ว่าพวกเราจะไปทำกิจกรรมอะไรนะครับว่าจะไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าจะไปกินอะไรครับก็จะติดตามพวกเราได้ตลอดนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนพวกผมนะครับแล้วก็ทีมงาน นะครับ ก็ต้องขอลา ทุกคนเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับทุกคนครับ และสุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม